ก่อนอื่นจริงๆต้องขอขอบคุณทางสำนักงานคปภ.และคณะกรรมการที่ตัดสินให้เมืองไทยประกันชีวิตได้รางวัลเกียรติยศ Hall of Fame เนี่ยนะครับรางวัลนี้เนี่ยมีความหมายมากครับเพราะว่าตลอดระยะเวลา 15 ปีที่เมืองไทยประกันชีวิตได้เป็นบริษัทประกันชีวิตที่มีการบริหารงานดีเด่นอันดับหนึ่งติดต่อกันมาเนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันเป็นกำลังใจให้กับพวกเราไม่ว่าจะเป็นพนักงานตัวแทนผู้บริหารเนี่ยนะครับในการที่จะมุ่งมั่นพัฒนาผลิตภัณฑ์ประกันชีวิตก็ดีนะครับความคุ้มครองสุขภาพก็ดีนะครับไปจนถึงเรื่องของการบริการหลังการขายนะครับแล้วก็ในโลกของเทคโนโลยีที่นำมาเรียกว่าผสมผสานเพื่อว่าตอบโจทย์นะครับให้กับผู้เอาประกันภัยนะครับและก็คนไทยในฐานะที่เป็นบริษัทประกันที่ยืนได้นะครับต้องมีการแบ่งปันให้กับสังคมด้วยเราถือว่าเป็นหัวใจที่สำคัญในการที่แบ่งปันให้กับคนไทยด้วยเพื่อให้เกิดความมั่นคงแข็งแกร่งกับประเทศชาติของเราครับขอบคุณมากนะครับ